สวัสดีครับทุกท่านนะครับ มีหลายท่านชอบ เครื่องกรองน้ำที่ราคาแพงนะครับโดนโฆษณาหลอกหลายต่อหลายครั้งนะครับเขาว่าเครื่องกรองน้ำราคาแพง มันจะกรองได้ดีและกินแล้ว มันจะทำให้สุขภาพดีนะครับ ตามจริงแล้วเครื่องกรองน้ำนะครับไม่เกี่ยวกับราคาแพงหรือราคาถูกนะครับผมเครื่องกรองน้ำมันอาศัยอยู่กับใส่กรองนะครับถ้าท่านเอาใส่กรองดีๆมาใส่ในเครื่องกรองน้ำของท่านแม้ว่าเครื่องกรองน้ำของท่านซื้อราคาหลักพัน 1,000 บาท ถ้ามีขายนะครับหรือถูกกว่านี้ นะครับน้ำออกมาจะกินได้นะครับ อันนี้ขนาดอันนี้ผมมาทดลองน้ำให้ดูครับผมอันนี้ขนาดเครื่องกรองน้ำแค่ขั้นตอนเดียวนะครับผมโอเคนะครับกระปุกเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นกระบอกนะครับเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับโอเคดูได้เลยนะครับ เป็นแบบนี้เดี๋ยวผมจะมาพิสูจน์น้ำให้ดูว่า เนี่ยใส่กรองเดียวเนี่ยมันใช้งานได้ดีไหมนี่นะครับ อันนี้เป็นตัว PP นะครับที่ ใช้ทั่วไปนะครับผม โอเคนะครับอันนี้ใส่กรองนี้ท่านสามารถซื้อเอาไปใส่ในไอ้ ก่อนที่จะนำเข้าบ้านได้นะครับเพราะว่ามันกรองได้ดีมาก เดี๋ยววันนี้ผมจะกรองน้ำดำๆให้ดูนะครับผม โอเคเมื่อใส่แล้วเราหมุนให้มันสนิทเลยนะครับผม นะครับ ท่อสี่หนนะครับท่อน้ำสี่หนนะครับผม รัดให้แน่น แล้วมันมีประแจอยู่ครับผมแต่ผมไม่ได้เอามาโชว์นะครับ เพราะว่าคิดว่าหมุนมือน่าจะ ได้แน่เพราะว่าเราแค่ทดลองชั่วคราวเล็กๆน้อยๆนะครับผม โอเค อันนี้เป็นน้ำ in นะครับ in และ out เราต้องดูด้วยนะครับผม โอเค อันนี้ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราใส่กรวยเข้าไปที่จะทดลองนะครับ ในกระตัวนี้ก็เป็น ตัวที่เราจะรองรับน้ำดื่มนะครับผม มีอะไรไหม มีละ ครับประมาณนี้นะครับ อันนั้นเราจะมาพิสูจน์กันว่าน้ำเนี่ยมันสะอาดจริงๆไหม อันนี้กาวที่จะรองน้ำนะครับ เพื่อไม่ให้เลอะนะครับเอาจานมารองอีกชั้น ประมาณนี้นะครับเพราะว่าเวลาที่เทน้ำเข้าไปน้ำอาจจะหล่นผิดแก้วนะครับ ทีนี้ผมจะเทน้ำดำๆเข้าไปแล้วครับผมโอ้นี่ ดำๆน่าดูนะครับ เป็นน้ำที่น่ากลัว แล้วทานรอดูนะน้ำออกมามันสีแบบไหน โอเค ค่อยๆร่วงเข้าไปนะครับ เพราะว่า ใส่กรอง มันละเอียดอยู่ครับผมอันนี้คือ1ไมครอนนะครับของเทตันเหมือนในภาพหน้าจอเลยครับผม เรามีไส้กรองเซรามิกนะครับ ราคาอยู่ที่150 บาท เพราะว่าเรา จากโรงงานครับผมเป็นเครื่องกรองน้ำจากโรงงานนะครับดังนั้นเราประกาศขายในราคานี้คือถูกที่สุดแล้วอันนี้คือ ใส่กรองอันใหญ่นะครับแล้วก็อันนี้อันเล็กครับผม ใส่กรองอันเล็กที่อยู่ในหน้าจอนะครับอันนั้นราคา100 บาทในส่วนอันใหญ่นี่คือ150 บาทครับผมส่วนไส้กรอง PP ธรรมดานะครับผม ของแทรตันนะครับ1ไมครอนละเอียดมากนะครับอันนี้ขายแค่ ราคา50 บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งไส้กรอง PP นั้นเรามาใส่ตรงนี้นะครับผม ตอนนี้กำลังจะไปสูบน้ำน้ำยังไม่ออกเลยครับ แสดงว่าไส้กรองละเอียดดีดีนะครับเพราะว่า ตะกอนมันนักก็เลยแบบตอง น้ำตองไหลช้าหน่อยครับผม แต่ต้องใจเย็นๆนะครับแต่เราถ้าเราใช้กับน้ำที่บ้านนะครับ น้ำประปามันจะดันนะครับผมแรงน้ำมันดันมันแรงมากดังนั้น ก็เลยทำให้น้ำนี่ออกมารวดเร็วกว่านี้นะครับผม คอยมาก เพราะว่าไส้กรองมันจะละเอียด พี่น้องต้องจำไว้นะ เครื่องกรองน้ำ ไม่อาศัยกับยี่ห้อนะครับแต่ใส่อยู่กับไส้กรอง ถ้าไส้กรองละเอียดน้ำก็ออกมาดีนะครับ ถ้าไส้กรองไม่ดีน้ำจะออกมา ก็ไม่ค่อยดีเช่นกันครับผมอันนี้ต้องจำไว้ มันไม่เกี่ยวกับเครื่องกรองน้ำราคาแพงเหมือนเขาโฆษณา นั่นนะครับ โอเคน้ำออกมาแล้วครับน้ำใสปิ้งเลยครับผม โอเคมือกล้องช่วยจับน้ำที่ใสปิ้งให้หน่อย โอเคเลยนะครับน้ำออกมาเลยนะครับ อันนี้ออกใสนะครับ โอเคนะครับน้ำใสมากเลยครับ ถ้าเปรียบเทียบกับน้ำ ที่ไหลเข้านะครับมันเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ใส่กรอง แรกใช่ไหม ที่เราใส่ในน้ำแรกฟองไม่ต้องสงสัยนะครับคือ ความละเอียดของไส้กรองเนี่ยมันละเอียดมากดังนั้น ลมเนี่ยมันจะออกมาก่อนแล้วก็ออกมาเป็นฟองแบบนี้นะครับแต่ไม่ต้องตกใจนะครับไม่ใช่เป็นสารเคมีสารอะไรทั้งสิ้นนะครับ น้ำนี้ ไม่มีกลิ่นอะไรทั้งสิ้น นะครับแต่เป็นน้ำแรกนะครับ น้ำขั้นตอนแรกจืด ไม่มีกลิ่นนะครับผม ตอนแรกคือว่าจะชิมนิดหน่อยแต่เมื่อผ่านไส้กรองของเรามันรสชาติมันอร่อยอยู่จากน้ำดำๆนะครับผมก็เลยลองชิมหน่อยโอเคต้องขออภัยด้วยนะครับ ดูแล้วเหมือนผมหิวน้ำมากเลยแต่น้ำมันออกมาดี นี่ครับ จริงแล้วปกติน้ำแรกเนี่ยเขาเททิ้งนะครับ เขาไม่ได้ดื่มเพราะว่า เป็นกระทงปล่อยทิ้งประมาณ10 นาทีนะครับแต่ผมก็เลย อยากจะ พิสูจน์ให้เห็นนะครับ อันนี้น้ำเทเข้าไปนะครับ น้ำดำจริงๆนะครับ ออกมาสีขาวนะครับ น้ำ ถ้าเปรียบเทียบนะครับ โอเค ดังนั้นไม่ว่าผมจะเทหมดขวดนะครับผม น้ำจะออกมาเป็นน้ำใสแบบนี้นะครับ แล้วก็จะดื่มได้นะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะดื่มให้ดู พี่น้องดูฟองนะครับ ฟองอากาศ เห็นปะ นี่ฟองนะครับ ดังนั้นความละเอียดของไส้กรองมันเล็กมาก ดังนั้นลม โมเลกุลของลมมันจะออกมาก่อน มันจะทำให้เราเห็นเหมือนฟองนะครับ แต่ตามจริงแล้วไม่ใช่ ไส้กรองนะครับ โอเคนะครับผม โอเค ดื่มให้ดูนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ซื้อเครื่องกรองน้ำจากโรงงานของเรา ได้น้ำดีน้ำอร่อยแน่นอน น้ำดำแค่นี้ออกมาน้ำขาวดื่มได้ I don't care ใครแล้ว <laughs> เพราะว่าเราขายของดี พี่น้องอย่าไปเชื่อโฆษณาขายของราคาหลักหมื่นนะครับ เครื่องกรองน้ำของเรา 5 ขั้นตอน น้ำแร่อัลคาไลน์นะครับ ขายแค่ 1,590 บาทเท่านั้น และส่วนน้ำเครื่องกรองน้ำฝักพิว 1,395 ขั้นตอนนะครับ และเครื่องกรองน้ำแตรตันนะครับ ใส่กรองเซรามิก ดังนั้นเมื่อสิ่งสกปรกต่างๆนะครับ เข้าไปในไส้กรองนั้น เครื่องกรองน้ำนั้นเราจะเห็นกับตาเลยนะครับผม ดังนั้นน้ำเราดื่มได้เป็นน้ำแร่นะครับ 5 ขั้นตอน ขนาดขั้นตอนเดียวผมยังดื่มให้ทุกท่านดูนะครับ แต่ถ้า 5 ขั้นตอนมันจะดีแค่ไหนนะครับ ราคาไม่แพงนะครับของแตรตันนะครับ ราคาไม่แพง 1,690 บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนคนที่อยู่แถวหนองจอกนะครับ ลาดกระบังนี้ไปติดตั้งฟรีถึงบ้านนะครับ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เพราะว่าเครื่องกรองน้ำของเราจากโรงงานจริงๆนะครับ ดังนั้นเราฟรีค่าบริการด้วยนะครับ และส่วนพี่น้องอยู่จังหวัดใกล้เคียงนะครับ หรือจังหวัดอื่นๆที่เราไปไม่ถึงนะครับ เราก็ส่งตามไปรษณีย์ให้นะครับผม ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ ดังนั้นเราขายนี่ถือว่าเป็นราคาที่จากโรงงานและถูกที่สุดแล้วนะครับผม และท่านบอกว่า โรงงานของคุณผลิตแค่เครื่องกรองน้ำ 5 ขั้นตอนนะครับ เรามีเครื่องกรองน้ำหลายยี่ห้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องกรองน้ำวาโกนะครับ หรือวงบอง เครื่องกรองน้ำทำน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับ ตู้น้ำร้อนน้ำเย็นเราก็มีนะครับ และมากกว่านั้นเรามีตู้กรองน้ำนะครับ ที่หยอดเหรียญเราก็มีขายนะครับ และเครื่องกรองน้ำแบบอุตสาหกรรมเราก็มีขายนะครับ จากโรงงานเรามีขายทุกอย่าง ไม่ต้องห่วงนะครับ อยากได้ราคาแพงขนาดไหน เราก็มีนะครับ มีทุกอย่างติดต่อมาเลย หรือว่าท่านมีเครื่องกรองน้ำไหนที่แบบถามว่ามีไส้กรองเปลี่ยนไหม ถามได้ทักได้ทุกคนนะครับ คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ความสุดเพราะว่ามาควานั้นที่โรงงานของเรา เรามีทีมงานเหมือนในภาพนะครับ เราจะช่วยแก้ไขทุกปัญหาเครื่องกรองน้ำของทุกท่านที่ซื้อไปนะครับ มีปัญหาอะไรคือมาเลยนะครับ เรารับประกัน 1 ปีเต็มนะครับผม ที่ลูกค้าซื้อเราไปนะครับ เหมือนที่เราส่งภาพลูกค้าต่างๆ ที่เคยซื้อนะครับ อยู่ในหน้าจอนะครับ ส่วนใหญ่คือเขาไม่มีปัญหากับเครื่องกรองน้ำของเราด้วยซ้ำไปนะครับผม มีแต่คำชมว่า เออ ใช้ดีมาก และคนที่ไปบริการนะครับ ให้บริการเขาก็ทำได้เป็นอย่างดีนะครับผม โอเค น้ำยิ่งกรองยิ่งใสนะครับผม น้ำอร่อยมากนะครับ แต่ผมดื่มเยอะแล้วนะครับผม โอเค ขอบคุณมากทุกท่านนะครับ อย่าลืมติดต่อได้นะครับ ตามเบอร์โทรของเราอยู่ในใต้คลิปนะครับผม